ไหน นี่กำลังจะไปบ้านปู่นะคะ ไปบ้านปู่กัน อย่าทำน้องอย่าทำน้องเท้าหน่อยอย่าไปโดนน้อง อย่าเอาเท้าเขี่ยกันอย่าเอาเท้าเขี่ยกัน อ่ะมอมอมออ่ะมอมอมอ นั่งดีๆนะครับระวังตกนะครับ <laughs> ชอบมอเหรอลูก กล้องชอบมอ นะลูกเนาะ ไหนมอตัวไหนมอ ไหนมอตัวไหน ไหนมอตัวไหน ขยับไปน้องบอกนั่งดีๆพี่นั่งหันใหม่สิ น้องบอกให้ไปขยับไปน้องบอกนะ
จะนอน
เอาเข็บขาดีๆพอแล้ว พอแล้วลูกพี่ ขยับไปน้องบอกนะลุกขึ้นสิ ได้แล้วลูกได้แล้วกล้องได้แล้วอ่านเลยไหนมอตัวไหนมอตัวไหน ไหนมอตัวไหนมอ ไหนมอชี้สิ ไหนมีปลาด้วยเหรอ
ปลา
โอ้
ม
มอ มอ เยอะแยะเลยเนาะข้างทางเนาะ แย่กองบอก พูดได้แล้วหลายคำแล้ว ไม่ทำหรอกพี่เขาไม่ทำหรอก ไม่เห็นหนู อันนี้ไงเห็นหรือยัง โอ้ย โตไปนั่งตรงนู้นก็ไม่เห็นเลยเนาะ อย่าทำน้องหวาพี่